ไม่จริงครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ เรามาฟังเหตุผลผมก่อน แล้วคุณลองพิจารณาดูอีกทีนะครับ ว่าคุณเห็นด้วยไหมว่า TikTok Ads ไม่น่าจะมาแทนที่ Facebook Ads ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถพิจารณาได้นะครับ โดยการพิจารณาถึงหลักของการทำการตลาดครับ เวลาเราพูดเรื่องของการสื่อสารทางการตลาดเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องลอยขึ้นมาเลยก็คือกลุ่มเป้าหมายถูกต้องไหมครับ กลุ่มเป้าหมายคือคนที่เราต้องการจะสื่อสารออกไป ให้เขามารับรู้นะครับถึงสินค้าของเราบริการของเรา ให้เขามีความสนใจความต้องการแล้วก็อยากจะซื้อสินค้าเราไปนะครับ ทีนี้เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจแล้วว่าเมื่อคุณต้องการทำโฆษณาผ่าน Facebook Ads โฆษณาส่วนใหญ่ก็จะไปปรากฏอยู่บนพื้นที่ของ Facebook นะครับเวลาคุณทำโฆษณา TikTok Ads โฆษณาส่วนใหญ่ก็จะไปปรากฏอยู่บนพื้นที่ของ TikTok นั่นเอง แล้ว สอง ช่องทางนี้มีลักษณะกลุ่มเป้าหมายหรือคนที่มาใช้งานแพลตฟอร์มเนี่ยที่มันเหมือนกันหรือเปล่าครับ ถ้าคุณคิดในใจแล้วว่า เอ๊ะ ไม่น่าจะเหมือนกันซะทีเดียว แน่นอนแล้วครับว่าการแทนที่ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือว่ากลุ่มเป้าหมายหรือคนที่เล่น Facebook เนี่ยเป็นใครนะฮะ คนที่เล่น TikTok เป็นใคร แล้วลองนึกดูครับว่าคนที่คุณต้องการให้เขามารับรู้นะฮะ มาเห็นสินค้าของคุณได้มารับรู้ถึงการสื่อสารทางการตลาดของคุณนั้นเนี่ย เขาอยู่ที่แพลตฟอร์มไหนเป็นหลักนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะมีความต่างในเรื่องของวัย เรื่องของอายุ character ของคนนะครับ ความนิยมชมชอบเนี่ยนะฮะ ของการเล่นที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับจากสถิติที่เกิดขึ้นนะครับ จาก Global Digital Report ซึ่งรายงานมาจาก We Are Social แล้วก็ Kepios เนี่ยนะครับ stat ที่เราเห็นในหน้าจอนี้ก็จะเป็นของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เผยแพร่เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เราจะเห็นได้เลยว่านะครับ มีปริมาณของคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยที่สามารถเห็นโฆษณา Facebook Ads ได้เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบ ล้านคนนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นเพศหญิงอยู่ ห้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพศชายอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมาดูสถิติต่อไปก็คือเป็นของ TikTok นะครับ ในประเทศไทยนั้นเนี่ยมีคนเนี่ยที่สามารถเห็นโฆษณาบน TikTok ได้เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดแปด ล้านคนนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นเพศหญิง หกสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพศชาย สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จากสถิติตัวเลขต่างๆเนี่ยที่ผมได้ยกมาให้คุณเห็นเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าปริมาณของคนที่เห็นโฆษณา Facebook Ads ได้แล้วก็ TikTok Ads ได้เนี่ยค่อนข้างมีปริมาณที่แตกต่างกันอยู่นะครับ รวมทั้งเปอร์เซ็นต์ของเพศหญิงและเพศชายก็มีความแตกต่างกันอยู่อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเห็นแล้วนะครับว่าคนนะครับที่อยู่บน สอง แพลตฟอร์มนี้ไม่เหมือนกันนะฮะ คุณควรจะต้องตอบให้ดีก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการจะโฟกัสนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนนะครับ เขาอยู่บน Facebook เป็นหลักหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ไปที่ Facebook Ads เป็นหลักนะครับ หรือเขาอยู่บน TikTok เป็นหลักหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ไปที่ TikTok Ads เป็นหลักนะครับ หรือถ้าเขาอยู่ทั้งสองที่นะฮะ แน่นอนว่า Ad ทั้งสองแพลตฟอร์มก็น่าจะเป็น สองช่องทางที่คุณน่าจะเลือกใช้ในการทำการตลาดดิจิทัลทั้งคู่นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกได้ชัดเจนนะครับว่าปัจจัยเรื่องของกลุ่มเป้าหมายเป็นหนึ่งสิ่งที่มาบอกได้ว่า Facebook Ads และ TikTok Ads ไม่ได้มีอะไรมาแทนที่กันนะครับ มันยังคงสำคัญทั้งคู่อยู่ที่คุณจะเลือกใช้ให้มันเหมาะสมนั่นเองมาดูอีกสักปัจจัยหนึ่งนะครับนะฮะนั่นก็คือเรื่องของตัวคอนเทนต์ครับ สารทางการตลาดที่คุณต้องการสื่อออกไปนะครับ ผ่าน สอง ช่องทางนี้ไม่ว่าจะเป็น TikTok Ads และ Facebook Ads ก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับ ถ้าคุณใช้ Facebook Ads นะครับ แน่นอนว่าคุณสามารถทำคอนเทนต์ได้หลากหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนิ่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอ หรือเป็นภาพหลาย ๆ ภาพมาต่อกันเป็นอัลบั้มอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่พอเป็น TikTok Ads เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คอนเทนต์ที่เราจะสามารถใช้ได้ก็มักจะเป็น short video นะครับ หรือวิดีโอขนาดสั้นนั่นเองนะฮะ แล้วอีกอย่างนึงที่ต้องเข้าใจก็คือว่าวิดีโอที่อยู่บน TikTok กับวิดีโอที่อยู่บน Facebook ก็มีขนาดที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างบน Facebook ก็จะมีการแนะนำขนาดนะฮะที่เป็นขนาดที่ไม่เหมือนกับ TikTok แนะนำนะครับ TikTok จะเป็นแนวตั้งแล้วเป็นเต็มจอนะครับ นั่นก็คือ เก้าต่อสิบหก อย่างเงี้ยนะครับ แต่พอเป็น Facebook มักจะแนะนำให้ทำวิดีโอ Ads ที่มีขนาดเป็น สี่ต่อห้า เป็นต้น พอเราพูดแบบนี้แน่นอนว่าคอนเทนต์ก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกัน มีวิธีการนำเสนอผ่าน Facebook Ad และ TikTok Ads ที่แตกต่างกัน คุณต้องมานั่งคิดแล้วครับว่าผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับ สามารถทำคอนเทนต์สื่อสารออกไปเนี่ยได้เหมาะสมเนี่ยผ่านช่องทางไหนมากกว่ากัน ถ้าคุณมองแล้วว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยเวลาทำคอนเทนต์เป็น short video มันน่าจะยากนะ มันไม่น่าจะเหมาะสมนะ มันไม่น่าจะสามารถทำให้เกิดการสนใจถึงขั้นซื้อขายได้อะไรเงี้ยนะครับ แน่นอนว่า TikTok Ads ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณในกรณีนี้นะครับ แต่ถ้ากลับกันเนี่ยนะครับ คุณมองแล้วว่า TikTok เนี่ยน่าจะช่วยได้ดีนะครับ คอนเทนต์ที่เป็นลักษณะของ short video นะฮะที่มีขนาดเป็นแนวตั้ง wide screen อย่างเงี้ยนะครับ น่าจะสื่อสารนะฮะให้กลุ่มเป้าหมายคุณเนี่ยมาเข้าใจมาสนใจดึงดูดให้กลุ่มเป้าหมายมาซื้อสินค้าเราได้เป็นอย่างดีเนี่ย TikTok Ads ก็ตอบโจทย์ เห็นไหมฮะว่าลักษณะของคอนเทนต์ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวชี้ครับว่า Facebook Ads หรือ TikTok Ads จะเหมาะสมกับการทำการตลาดดิจิทัลของคุณมากกว่ากัน เอาแค่ สอง ปัจจัยนี้นะครับ กลุ่มเป้าหมายกับลักษณะของคอนเทนต์ที่คุณสามารถทำได้เนี่ยก็เป็นตัวชี้ให้เห็นแล้วครับว่าไม่มีอะไรมาแทนที่กันนะครับ TikTok Ads ก็มีจุดเด่นของเขานะฮะ Facebook Ad ก็มีจุดเด่นของเขา Facebook Ad อาจจะมีมานานแล้ว TikTok Ad อาจจะมีมาไม่นานนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าการมีมานานหรือเพิ่งมีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มาฟันธงได้ว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ ผมก็เลยอยากจะบอกครับว่าจริงๆแล้วคำตอบที่ผมอยากจะตอบอีกทีหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่ครับ ไม่ได้มีการมาแทนที่กัน TikTok Ads ไม่ได้มาแทนที่ Facebook Ads นะครับ อยู่ที่ว่าคุณพิจารณาดูว่าช่องทางไหนเหมาะในการทำการตลาดของคุณ ก็เลือกใช้ช่องทางนั้นนะครับ จะเป็นการทำการตลาดที่มีประสิทธิภาพที่สุดครับ